สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสิตางตอบแล้วเรื่องภาพนอนติดเตียงเป็นอีกหนึ่งเน็ตไอดอลคนดังที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับสิตางบัวทองเน็ตไอดอลสายสะบัดเจ้าของวลีสะบัดต่อไม่รอแล้วนะเพราะมีผลงานรวมถึงข่าวคราวออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนๆหลายคนฮือฮาด้วยหลังเจ้าตัวทุ่มเงินหลักล้านเพื่อทำศัลยกรรมใบหน้าซึ่งหลังจากทำศัลยกรรมมาแล้วก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงด้วยล่ะครับเพราะเจ้าตัวดูสวยและมั่นใจมากขึ้นแต่ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนคลับหลายคนเป็นห่วงและแห่ถามว่าเจ้าตัวเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะอินสตาแกรมของสิตางออกมาโพสต์ภาพตอนที่กำลังนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลเพราะชาวเน็ตหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ถามรัวๆเลยว่าเป็นอะไรหรือเปล่าและจะเกี่ยวกับการขึ้นเขียงทำสวยก่อนหน้านี้หรือไม่ล่าสุดสิตางก็ได้เปิดใจผ่าน amarin tv แล้วว่าภาพที่เห็นเป็นภาพเก่าซึ่งเป็นช่วงที่ทำศัลยกรรมหน้าใหม่ๆช่วงนั้นก็นอนไม่รู้สึกตัวถึงสามวันสามคืนและที่เพิ่งจะมาลงนั้นก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาลศัลยกรรมขอไม่ให้ลงแต่ตัวเองนั้นอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าก่อนที่จะสวยต้องผ่านอะไรมาบ้างซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จดีคาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น่าจะสวยเป๊ะแน่นอนนอกจากนี้เจ้าตัวยังได้เผยอีกว่าหลังจากนี้ไม่น่าจะมีการผ่าตัดศัลยกรรมอีกแล้วเพราะว่าเข็ดมากก็เอาเป็นว่าแฟนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับเพราะเป็นภาพเก่าสมัยที่ทำศัลยกรรมนั่นเองครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ